เกมนี้ใช้เวลาทำน้อยกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง เอ๋ อืม อืม โอเคครับผมกราบสวัสดีครับวันนี้ผมก็กับช่องของเป็นเกมนะฮะวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า RON RON เป็นเกม Horror ที่ผมไปเจอมาในหน้าของ อี ซี โอ นะฮะเพราะงั้นเราไม่พูดนะ เพราะงั้นเนี่ยเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปดูกันดีกว่าครับผม Start เกมที่ใช้เวลาทำน้อยกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง W เพื่อเดินหน้า S เพื่อถอยหลังแล้วก็ E เพื่อใช้โทรศัพท์ Shift เพื่อ run Holy shit <laughs> แล้วคนพิการขาเป๋อย่างกูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยแถวนี้วะเนี่ยไอ้เหี้ย E ไม่ใช่โทรศัพท์ โทรศัพท์เหี้ยเลยวะ อ๋อถ่ายรูปเหรอ เหี้ยเลยวะแล้วกูเป็นใครอ่ะ เอ้ยวิ่งได้ด้วยเอ้าเอ้า ไอ้สไลด์โอ้โห Amazing Amazing เหี้ย กูเป็นคนพิการ แล้วกูทำมาทำเหี้ยอะไรในใต้รางรถไฟใต้ดินวะเนี่ย ฮะ เอ้ยเอ้ยเสียงอะไร จากด้านหลัง อีวีโทรศัพท์ ต้องหันไปอย่างนี้ปะเอ้ย คนพิการมันก็เอาเหรอผี มึงดูสภาพกูก่อน ไอ้แม่ย้อย ผมว่าทำยังไงวะเนี่ย อีพีโทรศัพท์แล้วกูใช้ทำอะไรอะกล้องหลังเหรอ เฮ้ยจริงปะเนี่ย กล้องหลังเหรอ เฮ้ยจริงด้วย โอ้มันมาแล้วโอ้ต้องใช้โทรศัพท์ในการดูข้างหลัง ว่ามันมีตัวอะไรตามมาโอ้โห ผีไม่มีแขน ไม่มีขามีขาแต่กูน่ะไม่มีขา ขาใช้บ่ได้ เย็ดแม่มึงคนพิการมึงก็ไล่มึงสงสารกูบ้างเหอะ ไอ้เหี้ย <laughs> คนพิการหนีผี ผีมึงต้องติ๊งต้องขนาดไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยคนพิการมึงยังเอาไม่ลงเลยเหรอ ไปได้แล้ว อะไรผมต้องไปทางไหนอ่ะเออมันไล่หลังกูมาแล้ว มาไล่หลังกูมาแล้วโอ้โหคนพิการมึงเอารถ อะฮะวิวแชร์ขึ้นบันได โอ้โหแล้วผีมันวิ่งเร็วมาก มึงก็ขาแม่กูยืมดิ ไอ้ชิทางตัน ไม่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 ได้กูขึ้นมาทำไมข้างบนนั้นว่าและเกมเหี้ยเนี่ยมันคือจุดประสงค์อะไรเนี่ย เฮ้ย เกมคนพิการหนีผีแล้วดูขากูบักๆเลยนะอือขาไม่มีอุ้ยผมมาดิผีผมมา <laughs> ผีเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ ชีวิตกูรันทดจังวะ แม่สู้ชีวิตชิบหายโอเคงั้นถ้าข้างบนไปไม่ได้แล้วก็ไปทางนี้ดิ แล้วมึงทำไว้ทำไมวะโคตรทางโอ้โห ไหนไอ้ผียังไม่เห็นผีเลย มันจะโผล่มาอะไรไงเมีย ไอ้อะไรสิอุ้ยไฟไฟไฟ ไฟคืออะไรไอ้เชี่ยมันไม่ใช่ไฟแบบฉากแม่งบัก โอเค เฮ้ยกูเข็นล้อจนเมื่อยมือไอ้สัตว์กว่าจะเลิกไล่ ผีหาอะไรก็ไม่รู้ มึงไล่คนพิการศักดิ์ศรีมึงเออล้นมากเลยผีเวรเนี่ย แล้วกูจะต้องไปไหนเนี่ย ฮะ หรือว่าผมจะกลับไปที่เดิม ว่ามันดูไม่มีอะไรเลย มันเป็นทางตันด้วยซ้ำ เฮ้ยเกมเฮี้ยนี่จุดประสงค์มึงอะไรวะเนี่ย รอนรอน มึงใช้ Unreal Engine สี่ทำแต่ว่ามึง มีเนื้อเรื่องไปแท็กคำพูดขึ้นมาให้คนเดียวก็ได้นะ ไม่ต้องพากก็ได้อะ แต่ต้องไปข้างบนแหละผมว่าเฮ้ย อ้า อย่าจ้าจ้าอย่าอย่าเฮ้ยอะไรอะ มาเร็ว หูเดิน อ้าวอ้าว มดขึ้นจอไอ้เฮ้ย กูว่าก็ต้องไปซื้อยาฉีดมดมาแล้วว่ะแม่งมดขึ้นจอคอมกู มึงมาขึ้นจอกูทำไมวะเนี่ยมันมีที่อยู่ตั้งเยอะตั้งแยะมึงต้องมาขึ้นจอกูด้วยเนี่ยไม่ได้แล้วว่ะผมต้องปิดคลิปนี้แล้วว่ะ <laughs> ก็โอเคสำหรับเกมผีที่มีชื่อว่าหลอนเราได้ขอลาไปก่อนด้วยกันฮะ เกมแม่งไม่มีสะข่าวสารข่าวข้าวสารหาเฮียอะไรเลย กูเล่นไปกูยังไม่รู้เลยสิกูคือใครคือกูตัวอะไรผีที่มึงไล่กูนี่มึงไล่กูเพราะอะไรแล้วกูอยู่ทางใต้ดินได้ยังไงว้าว ไอ้เหี้ยคนพิการหนีผีที่แท้ทรูก็สำหรับคนที่อยากไปลองเล่นดูก็ไม่ต้องไปลองเล่นหรอกฮะไอ้เหี้ยคิดดูผมเล่นก็พอแล้วแม่งจบแล้วมั้งเนี่ยอืมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกัน เดี๋ยวนะออกยังไง เมาส์ไม่มี ออก อ่ะกูคลิกออกข้างล่างก็ได้อ่ะ โอ้เจริญ